สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทย และก็สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาวนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีตาร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวกีตาร์ก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับสาวลาวนะครับท่านผู้ชม เหตุผลทำไมสาวลาวถึงอยากจดทะเบียนสมรสกับบ่าวไทยนะครับท่านผู้ชมอ่าช่วงหนึ่งนะครับสาวลาวนะครับฮิตบ่าวไทยเป็นอย่างมากนะครับนะ เพราะสาเหตุอะไร เพราะเหตุผลอะไรนะครับ เพราะความรักหรือว่ามีเหตุผลทางด้านส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับนะเกี่ยวกับภาระทางบ้านหรือว่าภาระในการทำงานนะครับนะถึงอยากจดทะเบียนสมรสกับบ่าวไทยนะครับท่านผู้ชมเพราะสิ่งนี้นะครับมาฟังจากปากสาวลาวคนนี้ได้เลยครับท่านผู้ชมก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะครับผม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อยู่ไสเนาะจ้ะสบายดี ทุกที่ทุกจังหวัดเลยเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวตูนก็สิออกมาเว้าเรื่อง
อืม
เป็นหยังสาวลาวจึงอยากจดทะเบียนกับบ่าวไทยเนาะจ้ะเนาะก่อนจะเว้าสาวตูนก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวตูนต่อไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ก็สิห่างเหินนิดนึงเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่สาวตูนจดทะเบียนแล้วปุ๊บกะเกี่ยวข้าวเนาะตอนนั้นตอนนี้ก็เตรียมตัวจะไปตากข้าวเนาะจ้ะแต่กะออกมาเบาก่อนเพราะว่าบ่มีคลิปลง <laughs> เนาะจ้ะเนาะก็เลยออกมาทักทายพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี ทุกคนของสาวตูนก่อนเนาะจ้ะเนาะก่อนจะไปตากข้าวอุปกรณ์เตรียมพร้อม <laughs> เสื้อผ้าอยู่นี่เบิดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สาวตูนก็สิมาเว้าเรื่อง เป็นหยังสาวลาวจึงอยากจดทะเบียนกับบ่าวไทยเพราะหยังเนาะเหตุผล เหตุผลเนาะจ้ะเนาะเหตุผลก็คือว่า การสาวตูนอยากจดทะเบียนกับแฟนเนาะจ้ะเนาะกะสองคนต้องสมัครใจทั้งสองฝ่ายเนาะจ้ะเนาะถ้ามีแต่ฝ่ายเฮาอยากจดฝ่ายชายบ่อยากมันก็เกิดขึ้นบ่ได้เนาะจ้ะเฮาต้องคุยกันก่อนก่อนสิได้จดทะเบียนเนาะจ้ะเนาะคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายคุยกันเรื่องสาวตูนหรือว่าน้องตูนอยู่ในหมู่บ้านเขาอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างเอ่อปลอดภัยอยู่แบบสบายใจอะบอกง่ายๆเนาะจ้ะเนาะอยู่แบบสบายใจอยู่แบบว่าเฮามีความสุขครอบครัวครอบครัวเฮาเนาะจ้ะเนาะบ่เดือดร้อนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งฝ่ายชายแล้วก็บ่เดือดร้อนทั้งแฟนเฮาเนาะจ้ะเนาะเหตุผลก็คือว่าเหตุผลหนึ่งด้วยเนาะจ้ะเนาะสาวตูนอยากจดย้อนหยังย้อนว่าสาวตูนบ่อยากต่อบัตรเนาะจ้ะเนาะแล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องถามมาว่าเอาได้มื้อก่อนอยู่บ่สบายบ่ก็สบายเนาะจ้ะเนาะ ถามว่าสบายบ่สบายถามว่าลำบากบ่กะเช่นกันเนาะค่ะเนาะครึ่งๆกลางๆเนาะจ้ะเนาะสิสบายก็บ่สบายสิลำบากก็ว่าบ่ลำบากเนาะค่ะเนาะก็ครึ่งๆกลางๆคือสาวตูนบอกเลยแหละเพราะว่าเฮาต้องบัตรต่อเฮาต้องต่อบัตรทุกเดือนเนาะจ้ะ ต่อบัตรแต่ละเดือนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เออสำหรับคนที่เฮ็ดเอ่อพาสปอร์ตเนาะจ้ะสิฮู้ว่าค่าต่อบัตรหรือว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อันนี้สิฮู้ ค่าต่อบัตรสำหรับต่ออยู่กรุงเทพเฮาอืมถ้าสำหรับคนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพไปรถตู้เนาะจ้ะเนาะรถตู้ที่ออกข่าวเนาะจ้ะเนาะก็มีความเสี่ยงเนาะจ้ะ มีความเสี่ยงเฮาบ่ฮู้ว่าสิเกิดอุบัติเหตุกับเฮาบ่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาไปรถตู้ สินั่งรถไปประมาณ เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งประมาณนี้แหละจ้ะรถตู้ออกมารับเนาะจ้ะแล้วแล้วแต่ว่าจุดที่เฮาอยู่มันอยู่หม้องใดแต่กะเวลาที่ออกไปก็ประมาณนี้บางคนก็ไปต่อแถวสาแก้วขึ้นสาวตูนเนี่ย แต่กี้อยู่อยู่รัชดาซอยสามสิไปต่ออยู่สาแก้ว น้องเนาะจ้ะเนาะต่อแต่แถวสาแก้ว <coughs> ลำบากบ่ท้องเต็มมีลูกเต็มท้องก็มีน้องเตซินนี่แหละจ้ะเจ็ดเดือนแปดเดือนนางต่อบัตรพาสปอร์ต ต่อทุกเดือนทุกเดือนตอนนั้นสาวตูนอยู่กรุงเทพยังบ่ทันได้มาอยู่บ้านจ้ะ เตซินเจ็ดเดือนเตซินได้เจ็ดเดือนเกือบเข้าแปดเดือนสาวตูนมาอยู่บ้านมาเปิดร้านขายน้ำปั่น อยู่ปะคนไส้เนาะจ้ะเนาะเปิดร้านขายน้ำปั่น เพราะว่าสาวตูนท้องแต่สาวตูนก็เฮ็ดงานตลอดสาวตูนบ่เคยหยุดว่าเออท้องแล้วบ่เฮ็ดงานนะจ๊ะความลำบาก ลำบากการเดินทางไปต่อบัตรเนาะจ้ะเนาะแล้วถามว่าจดทะเบียนสมรสนี่เป็นหยังคะคือว่ามันบ่ลำบาก มันสบายขึ้นเนาะจ้ะเนาะถามว่าค่าใช้จ่ายหลายมันก็หลายแต่เฮาก็สบายสะดวกสบายเฮาบ่ต้องต่อบัตรเนาะจ้ะ เฮาเอาเงินที่เฮาคิดว่าเฮาต่อบัตร แต่ละเดือนคือสาวตูนอยู่ปะคนใช้นี่แต่ละเดือนของสาวตูนต้องไปต่ออยู่สองเมกสองเมกสองเมกนี่ไปต่อเดือนหนึ่งแปดร้อย เข้าไปปึ๊บไปประทับตาอยู่ฝั่งไทยเฮาสองร้อยบาทลง ลงไปประทับตาฝั่งลาวเฮาไฟประทับตาออกสองร้อยบาทแล้วก็ประทับตาฝั่งลาวอีกประทับตาเขาอีกสองร้อยบาทเป็นหกร้อยขึ้นมาไทยเฮาอีก ประทับตาเขาเมืองไทยอีกสองร้อยเป็นแปดร้อยหลังจากแปดร้อยปึ๊บค่ารถ ค่ารถสาวตูนไปกลับเนาะจะนั่งรถได้ต่อไปกลับจากปะคนไส้ไปหอดอุบล สองร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าสิบประมาณนี้จ้ะจากอุบลไปถึงสองสองเมกเฮาหนึ่งร้อยบาท กับสามร้อยหกสิบแล้วสามร้อยห้าสิบ ค่าขึ้นมาอีกค่าขึ้นมาโมเน่มานอนค่ารถจากเออค่าขึ้นมาก็สองร้อยปลายแล้วจ้ะเนาะ กตีไปโลดเจ็ดร้อยแปดร้อยเฉพาะแต่ค่ารถจ้ะ แล้วค่ากิน ค่ากินเฮากินข้าวตีไปอีกอ่ะสองร้อย ค่าน้ำค่ากินข้าวเซเว่นเซเว่นเห็นหันมักสมมักหวานอยากกินแล้วจ้ะเนาะกับสองพันเบิดไปแล้ว สาวตูนตีแค่แบบถือไป สองพัน แบบบ่เหลือมาในกระเป๋าเลย สองพัน บาททั้งค่ารถทั้งค่ากิน สองพัน บาทแบบบ่เหลือเงินติดกระเป๋ามาเลยเลยจ้ะ สองพัน บาทนี่ถือไปแล้วเดือนละ สองพัน ปีหนึ่งก็ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พัน ถ้าเฮาอยู่นำกันตลอดเฮาก็ต้องต่อตลอดแม่นบ่จ้ะอันนี้ก็คือคือคือขอหนึ่งที่สาวตูนอยากจดทะเบียนกับแฟนแฟนก็บอกว่าจดก็ดีคือกันเฮาเบิดหลายเบิดเทื่อเดียวแต่เฮาก็เอ่อบ่ได้มานั่งต่อบัตรทุกเดือนความปลอดภัยเฮาก็บ่ได้ไปทุกเดือนเมื่อยจากที่สาวตูนกลับบ้านบ่อยๆที่ช่วงน่ะเป็นหยังสาวตูนคือกลับบ้านบ่อยแท้ เอฟ ซี ถามสาวตูนเนาะ เอฟ ซี สาวตูนที่ติดตามสาวตูนมาตลอดสิฮู้ว่าเอ่อตอนสาวตูนกลับบ้านบ่อยๆเอาของฝากไปให้แม่บ่อยๆเป็นหยังก็ย้อนที่สาวตูนต้องไปต่อบัตรเนาะจ้ะไปต่อบัตรแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่เฮาไปแต่ละเดือนเนี่ยบ่แม่นสิเบิด สองพัน คือสาวตูนเฮาต้องมีของฝากไปให้แม่โทรให้แม่ขึ้นมาเอาของกินของส้มของหวานที่เฮาได้กินทางนี้เฮาได้กินทางพ่อแม่เฮาบ่มีทะลงทะเลคือพวกหอยเอ่อคือพวกหอยแครงหรือว่าปลาหมึกหรือว่ากุ้งอีหยังจังซี่เนาะจ้ะเนาะเฮาก็อยากให้กินเนาะพ่อแม่อยากให้กินของแซ่บของนัวคือกันกับเฮาเฮาเองก็ได้กินเวลาเฮาได้กินก็สิคิดเทินคิดเห็นคิดฮอดคิดฮอดแม่อยากให้แม่ได้กินอยากให้น้องได้กินเนาะจ้ะก็ซื้อเมื่อจากที่เฮาสิเบิด สองพัน เฮาก็เบิดได้กว่าหั่นแล้วเอาไปเอามาแต่ละเดือนค่าใช้จ่ายเฮาแฮ่งเพิ่มขึ้นแม่นบ่จ้ะแล้วข้อสองเนาะจ้ะเนาะการที่จดทะเบียนนี่เฮ็ดให้เฮาสะดวกสบายอยู่กันแบบมีความสุขเนาะจ้ะเนาะเออบ่ต้องระแวงเพราะว่าคือคือเฮาอยู่นี่เฮาอยู่ตามบ้านนอกเฮาบ่ได้อยู่คือกรุงเทพถ้าเฮาอยู่คือกรุงเทพนี่เนาะจ้ะเฮาอยู่แบบว่าเออเฮาบ่ได้ไปวุ่นวายกับไผเฮาอยู่แต่ในห้องเฮาเลิกงานมาเฮาก็นอนในห้องแต่เฮาอยู่บ้านนอกเนาะจ้ะเนาะมันบ่แม่นแบบนั้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมันก็มีหลายกว่าหันเดี๋ยวก็มีประชุมหันแล้วก็มีนี่เฮาบ่มีบัตรเฮาบ่มีหยังเลยที่จะสิเฮาสิไปมีสิทธิ์มีเสียงกับแฟนเฮาไปเป็นตัวแทนแฟนเฮาอีหยังจังซี่ก็บ่หลายเนาะจ้ะเนาะก็ต้องถามเพิ่นแล้วข้อสามเนาะจ้ะเนาะข้อสามของสาวตูนก็คือว่าการเรียนของลูกสำคัญที่สุดเนาะจ้ะเนาะถามว่าสาวตูนจดเพื่อว่าสาวตูนอยากเป็นคนไทยเอ่อได้เป็นหรือบ่ได้เป็นอันนี้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาได้จดไปเฮาก็อยู่เมืองไทยได้ตลอดโดยที่เฮาบ่ต้องต่อบัตรเนาะจ้ะเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเฮาอยู่ได้แบบสะดวกสบายอยู่ได้แบบสบายใจแล้วแต่ว่าการศึกษาของลูกเฮาถ้าลูกเฮาใหญ่ขึ้นปึ๊บเรียนเอ่อม สี่ มห้า มหกปีหนึ่งปีสองปีสามอีหยังจังซี่เขาเรียนสูงปึ๊บเนี่ยก็ต้องมีของพ่อของแม่แม่นนำแม่นบ่จ้ะถ้าพ่อแม่ฮู้เขาก็สิถามหาเอกสารทางฝ่ายแม่แฮ่งเฮาเองเป็นคนต่างชาติเป็นคนลาวมาเป็นเอ่อมาได้แฟนคนไทยเนาะจ้ะเนาะก็แฮ่งลำบากการที่ลูกสิเรียนสูงเฮาต้องมีหันมีนี่เป็นหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะมันบ่แม่นว่าสิเป็นแค่บ่แม่นว่าจดทะเบียนสมรสมาได้แค่ตัวเฮาได้ดีแค่ตัวเฮาบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิได้ดีทั้งครอบครัวเฮาก็คิดเห็นอนาคตของลูกเฮาแน่ในภายหน้าเนาะจ้ะ แล้วก็อนาคตของเราเองแน่ให้อยู่นำกันเฮาบ่ต้องต่อบัตรเดินทางเห็นใจกันสามีภรรยาหรือว่าผัวเมียอยู่นำกันเนาะเห็นใจกัน เออคือแฟนสาวตูนสิคิดตลอดว่า เห็นสาวตูนไปต่อบัตรเขาก็อีโตนเนาะจ้ะเนาะต้องนั่งรถนั่งรถไปต่อบัตร ทุกเดือนทุกเดือนไปต่อบัตรเขาก็อีโตนเฮาการเดินทางเดินบ่อย เดินบ่อยแล้วแทนที่เฮาสิมีเงินเก็บเฮาก็บ่มีเพราะว่าเฮาต้องมานั่งต่อบัตร
อืม
เงินเก็บก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะเฮามาต่อบัตรถ้าผู้ใดต่อบัตรสิเข้าใจว่าหายากสิมีเงินเก็บแต่ถ้าคือสตูนบอกแหละถ้าอยู่เมืองนอกเอออยู่ขอโทษหลายๆอยู่กรุงเทพเฮาก็ค่าต่อบัตรก็สิบ่แพง หนึ่งพัน บาทไปกลับแลกกับข้าวจานหนึ่งเนาะจ้ะเนาะสามสิบห้าบาทนี่แหละ ที่สตูนจำได้เนาะจ้ะเนาะนี่แหละมันก็เป็นมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียผลเสียก็คือการเสียเงินหลายผลดีก็เข้ามาหาเฮาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะนี่แหละก็อยากแนะนำพ่อแม่พี่น้องจดแล้วก็สาวตูนก็ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะทั้งฝั่งฮะฝั่งลาวเฮา เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่เข้ามา เอ่อสอบถามเรื่องการจดทะเบียนสมรสเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ทุกคนก็อยากจดทะเบียนสมรสเนาะจ้ะเนาะ บ่ฮู้ว่าหนังสือมีหยังแน่มาสอบถามบางคนก็ มาถามว่าเออ สาวตูนเอื้อยถามแน่เอื้อยอยากจดทะเบียนกับแฟนเอื้อยแล่นเรื่องไปแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าของเอื้อยหนังสือบ่ครบแล่นไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ หนังสือเพิ่นบ่ครบเนาะจ้ะหนังสือทั้งแฟนบ่ครบ มันขาดแบบรับรองที่อยู่รับรองผู้ปกครองอีหยังจังซี่จ้ะเพิ่นบ่ฮู้ก็มาถามสาวตูนก็ทายเนาะทายไปมื้อเช้ามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะส่งให้เนาะค่ะเนาะสาวตูนก็เอ่อขอบคุณที่เชื่อใจวางใจสาวตูนแล้วก็เอ่อเข้ามาเอ่อ สอบถามกับสาวตูนสาวตูนก็ดีใจเนาะค่ะเนาะที่เห็นพ่อแม่พี่น้องเฮามาถามเชื่อใจกันในการว่าสาวตูนเฮ็ดบ่ได้ตัวผู้ใดสาวตูนเฮ็ดสาวตูนได้อีหลีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ขอดีใจแฮงที่เห็นพ่อแม่พี่น้องเฮา อยาก สร้างครอบครัวฝั่งไทยเฮาอยู่กันแบบ ผัวเมียถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ้ะเนาะเฮามีลูกนำกันแล้ว ก็ดีใจดีใจหลายบอกเลยว่าดีใจแฮงเนาะจ้ะเนาะสาวตูนก็ดีใจก็ขอให้เอ่อ เอฟ ซี สาวตูนทุกคนที่มาขอหนังสือแล้วก็มาสอบถามว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะขอให้ได้หนังสือ ให้ได้ในไว้แล้วก็ให้ได้ สมใจเนาะจ้ะเนาะ ให้ได้จดทะเบียนไว้ไว้เนาะจ้ะเนาะหนังสือก็ขอให้ผ่านไว้ไว้อย่าให้ยุ่งยากอย่าให้มีอุปสรรคอีหยังเนาะจ้ะเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ทุกผู้ทุกคนเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเอ่อพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามสาวตูนเนาะจ้ะแล้วก็เขามาสอบถามสาวตูนได้หลายสาวตูนบอกเลยว่าได้ดีจ้ะจ้ะ อยู่ไสเน่อยู่ไสเน่มาสอบถามเนาะจ้ะเนาะมาสอบถามแล้วก็ มาขอคำแนะนำอีหยังจังซี่สาวตูนก็บ่ได้เป็นคนเก่งเนาะจ้ะเนาะบ่มีความรู้หยังแต่สาวตูนเป็นคน ใจเย็น เป็นคนใจร้อนบางอย่าง แต่แต่กะเป็นคนรอบคอบที่ว่าสาวตูนสิบ่บุ่มว่ามสิใจเย็นๆ ค่อยๆศึกษาเฮาต้องไปศึกษาก่อนเฮาอย่าอาศัยแต่ถามคนอื่นเฮาต้องศึกษาในตัวเฮานำได้ความรู้เนาะจ้ะเนาะได้ความรู้คือสาวตูนบางคนเนี่ยมาถามสาวตูนเนาะจ้ะเนาะว่า เออมาถามสาวตูนว่าสาวตูนคืออะไรมีความรู้หลายแท้ ที่สาวตูนมีความรู้ญ้อนหยังรู้บ่สาวตูนศึกษา เฮาศึกษาแล้วก็มาคิดมาไตร่ตรองเบิ่ง บางเทื่อเฮาไปฟังคนอื่นเว้าเฮาก็อย่าสิฟังเขาหลาย เฮาต้องฟังหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็มาไตร่ตรองเบิ่งมันแม่นบ่คือบ่แม่น เออ เอ่อถูกบ่คือบ่ถูกจังซี้เนาะจ้ะเนาะเฮาก็มาคิดไตร่ตรองเบิ่งก่อนก่อนเฮาสิตัดสินใจอิหยังก็อย่างเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาคิดก่อนเนาะจ้ะเนาะก่อนสิตัดสินใจเฮ็ดหยังก็แล้วเนาะจ้ะเนาะสิบ่ผิดหวังแน่นอนเนาะจ้ะ สาวตูนก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิไปตากข้าวเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่
นี่แหละครับท่านผู้ชมสาวลาวเล่าเหตุผลที่อยากจดทะเบียนสมรสกับหนุ่มไทยกับผู้บ่าวไทยนะท่านผู้ชมนะเพราะสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่แหละครับ สาวลาวหลายๆคนก็หวังใน ว่าจะได้ หนุ่มไทยเป็นสามีเป็น ผัวนะท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้ชาวลาวหลายๆคนนะครับแล้วแต่หนุ่มละหนุ่มไทยจะชอบหรือไม่นะท่านผู้ชมนะ นี่คือเหตุผลนะครับที่บ่าวกีต้าร์นำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับท่านผู้ชม